สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักคนโสดของ ธาตุน้ำนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือน ตุลาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุน้ำหมดเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คนโสดธาตุน้ำ คนโสดธาตุน้ำ เป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานตัวตนของคุณ อ่า บางคนเพิ่งจบความสัมพันธ์มา บางคนยังรอคนเก่าอยู่ไหมนะคะ ยังรอการกลับมาหรือว่ายังลังเลกับคนเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะ คนโสดนะ คือจริงๆพลังงานของคุณเนี่ยขึ้นมาเกี่ยวข้องกับคนเก่านะคะ ชาวต่างชาติหรือว่าคนไกลก็ได้นะคะ พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่าย คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ คนที่คุณรอคอยก็ได้มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับเข้ามานะคะ คนโสดนะ ถ้าคุณอยู่ในพลังงาน ของการรอคอยใครบางคน คนเก่าๆ คนในอดีต ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อมาหาคุณ อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้เช่นกันเนาะ อ่า มาดูนะคะ พลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นคะในช่วงปักนี้ The Empress นะคะ ไพ่ Page of Wands Knight ถือเหรียญหกดาบ อืม พลังงานของคุณเป็นช่วงเวลาที่คุณกลับมารักตัวเองค่ะ กลับมาเยียวยาตัวเอง กลับมาเป็นตัวเอง ปกป้องหัวใจตัวเองนะคะ บางทีการที่คุณถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆ ก็เป็นการที่คุณปกป้องตัวเองได้เช่นกันนะคะ โอ้ อย่างที่บอกเลยว่าบางคนเนี่ยเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแล้วอยู่ในช่วงของการเยียวยาจิตใจนะคะ พักฟื้น บาดแผลที่เพิ่งจบมาก็ได้นะคะเนาะ อืม พลังงานของคุณนะเอาจริงนะไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของคนใหม่นะคะ คนโสดนะ อาจจะเป็นเพราะคุณยังเจ็บอยู่กับความสัมพันธ์ครั้ง ครั้งเก่าอะค่ะ แล้วก็ หรือคุณยังยังคิดอยู่ คุณยังมีความหวังอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวนกขอ ขยายนะคะ พลังงานของคนใหม่ๆไม่ค่อยโดดเด่นนะ หนึ่งเหรียญ สี่ไม้ Wheel of Fortune แล้วก็ Judgment นะคะ นกมองว่าเป็นได้สองกรณีนะคะ บางคนไม่มีคนเก่าคุณเลือกที่จะไปกับ ตัวเองละไปข้างหน้าละนะคะ ก็คือ อืม คิดว่าคุณมีโอกาสที่จะ move on ได้ แล้วคุณมีโอกาสที่คุณจะ อยากที่จะเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามานะคะ ซึ่งเขาเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณได้นะ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ สามารถเป็นความรักที่มั่นคงให้กับคุณได้ เหมือนเขามาในเวลาที่ ที่พอดิบพอดีเลยอะ่ะ อืม นะคะ อืม แล้วก็ ถ้าคุณไม่มีคนเก่าอ่ะ นกบอกเลยว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ในช่วงนี้ เป็นคนที่มีศีลเสมอกันกับคุณมากๆเลยอ่ะ นะ บางคนเจอคนที่เข้ามาคนใหม่ๆมากกว่า หนึ่งคนนะคะ อาจจะมีสองคนสามคนเข้ามา ก็เป็นไปได้ แต่หนึ่งในนั้นนะคะ จะเป็นเนื้อคู่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนให้กับคุณได้ นกมองว่าคุณกำลังจะเจอเนื้อคู่นะคะ คนโสดนะ ในช่วงนี้นะ จะมีคนเข้ามาจริงจัง อยากจะชัดเจนกับคุณ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอน มีเกณฑ์จะเป็นคนในอดีตชาตินะ เป็นรักต่างวัยได้นะคะ แล้วก็สำหรับบางคนที่มีคนเก่าๆ ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้เช่นกันนะ คนเก่าหวนคืนเนี่ย พลังงานค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ จะมีการวนเวียนกลับมาของใครบางคนนะคะ คนที่คุณ อาจจะยังรู้สึกถึงเขา ยังคิดถึงเขาอยู่ เนาะ อ่า มีคนเก่ากลับเข้ามานะคะ เขาจะแอคชั่นจะเข้าหาคุณแล้วนะ ในช่วงเวลานี้ อืม คนคนนี้เป็นคนที่ ชอบการท่องเที่ยวชอบการเดินทางได้นะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำคนโสด เขาได้คำตอบบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณละ และเขาก็ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป อืม นกมองว่าคนคนนี้คือ คือคนที่เคยห่างหายจากคุณไปจบกับคุณไปแล้วนะคะ หรือก่อนหน้านี้คือถอดใจกันไปแล้ว ไม่ ไม่ไปต่อละในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็แบบ ในวันที่สูญเสียคุณหรือว่าห่างกันไปจริงๆอะ เขากลับอยากที่จะพยายามที่จะรักษาคุณเอาไว้นะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขาได้คำตอบแล้วแหละนะ เขาได้ตื่นรู้ เขาได้ชัดเจนในความรู้สึกของเขาว่า เนี่ยเขาต้องการคุณนะ อืม เขารักคุณ เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ เนาะ คนคนนี้เป็น ชาวราศีมีน เป็นเมถุนได้นะคะ ธาตุลม ก็ไม่ไม่ไม่ พิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้มีบุคลิกที่ คล้ายกับคุณตัวตนนิสัยนะคะ ความเก่งความสามารถนะคะ หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นเหมือนเหมือนกันก็ได้นะ คุณและเขาเนี่ย คนคนนี้จะกลับเข้ามาค่ะ ชาวธาตุน้ำนะ เขายังอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป มาดูว่า Action ของเขานะคะ Action ของใครคนนั้นนะคะ King of Swords โอ้ เป็นคนที่เงียบขรึมนะคะ มีมาดมีฟอร์มเหมือนกันนะ เขาจะเข้าหาคุณ เขาจะตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจเลยที่จะแบบติดต่อมาหาคุณนะคะ ก็คือยอมลดอีโก้ลดฟอร์มของเขานะ คนคนนี้น่าจะรอการติดต่อจากคุณสักพัก หรือว่าเขารอเวลาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เขาถึงติดต่อคุณมานะคะ เนาะ อืม เขาคงคิดทนคิดถึงคุณไม่ไหวอะ่ะ อืม นกมองว่าเขาคิดมาแล้วนะคะ คิดแบบ ไตร่ตรองอย่างละเอียดเลยนะคะ ก่อนที่จะติดต่อคุณมานะ คิดถึงแหละนะคะ action ของเขาก็คือ จะติดต่อคุณมาเพื่อที่จะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็อยากจริงจังอยากชัดเจนนะคะเนี่ย อืม เขาจะ action มากขึ้นนะ พลังงานไพ่ใบนี้ คนเจ้าเสน่ห์นะคะ อืม เขาอยากทำดีกับคุณอยากกลับมาเริ่มใหม่จริงๆนะคะ เหมือนเขาอยากจะเป็นฝ่ายที่จะ ให้เวลาคุณมากขึ้นใส่ใจคุณมากขึ้นนะ สิ่งที่นกเห็นนะคะ เออ เขามีความอยากจะแบบสม่ำเสมอนะคะ สม่ำเสมอกับคุณ เขายึดติดอยู่กับคุณอ่ะ เขาคงอยากจะยึดอยู่ที่คุณด้วยนะคะ คนคนนี้เนาะ ถ้าเป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ คนโสดนกมองว่าคนคนนี้ค่อนข้างพร้อม พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ พร้อมที่จะโยกย้ายงานที่อยู่อาศัย ย้าย ย้ายบ้านมาอยู่ใกล้คุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อืม คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีเรื่องของระยะทางระยะห่าง เข้ามามีผลในความสัมพันธ์เช่นกันนะคะ คุณและเขามีความแตกต่างกันได้นะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ผ่านเครื่องมือสื่อสารหรือว่าผ่านการทำงานก็ได้นะ อืม นกมองว่าคนคนนี้เขา เขาพร้อมจริงๆนะคะ พร้อมที่จะแบบ ปรับแล้วก็เปลี่ยนเพื่อคุณ หมายถึงว่าถ้าอยู่ไกลกันเขาก็จะขยับมาอยู่ใกล้คุณอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย หรือมาอยู่ใกล้เลยนะประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะยอมคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนา ได้เร็วนะคะ ไม่ได้ช้าอะไรเลยนะ เพราะว่าคนคนนี้คือ รักแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มั่นคงมากๆนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำคนโสดนะ นี่คือความรักที่คุณจะได้เจอนะ มาดูแนวโน้มนะคะสำหรับคนที่มีคนเก่านะคะ เป็นยังไงคะแนวโน้มคุณจะเห็นการพยายามของเขาเลยแหละนะ อืม การพยายาม ห้าดาบ ห้าดาบก็คือคนที่จบกันไปแล้วแหละนะคะ อืม เนี่ยเขายังคิดถึงคุณเขาจะกลับมาค่ะ ได้กลับมาดีกันจริงๆนะ อืม บางคนเป็น คนที่ทำงานเก่งเหมือนกันนะคะ มีบุคลิกที่เป็นคนที่มีเสน่ห์ เจ้าเสน่ห์เหมือนกัน เป็นคนฮอตอ่ะ อืม เนี่ยเขาจะพยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ได้กลับมาคืนดีกันจริงๆนะคะเนี่ยเขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณค่ะชาวธาตุน้ำอันนี้คือในกรณีที่คุณยังอยากที่จะไปต่อกับเขานะ นกมองว่าไปต่อได้นะเพราะว่าพลังงานของเขาอะการกลับมาค่อนข้างจริงใจนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะเขากลับมาเพราะว่าเขารู้สึกกับคุณคิดถึงคุณผูกพันกับคุณนั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวธาตุน้ำคนโสดนะคะยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะขอบคุณมากมายเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ